ขอบใจนะไอ้เพื่อนนะ
ไอ้ช้าง
อ๋อ
ใครก็เชิญมึงมาเนี่ย
อ้าว
ฮะ กูไม่ได้เชิญมึงการ์ดก็ไม่มีแล้วเสือกมาทำไมมาทางไหนกลับไปทางนั้นไอ้หัวไป
ผายดุยังหมา กูไม่ได้อยากมาหรอกทำไม เป็นห่วงนะเต้ ได้ข่าวว่าท้องไส้ไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอ เล่นลิเกที่ไรเมียออกไปหน้าเวทีปวดขี้ตะพึดตะพือ เป็นยังไงบ้างล่ะ
แต่คนปวดท้องไม่ทำไงอ่ะ
เออสุขภาพดีขึ้นหรือยัง
แต่ดีบ้างแล้ว
อ่ะถ้าไม่ดีให้ไปหาหมอที่สิงห์บุรีนะฉันพาไปได้
หมอดีเหรอ
เออโอ้โหหมออย่างนี้เนี่ย
โอ้
<laughs>
นี่หมอดีหมอดีหมอสิงห์บุรี
เออ เออ
เออ
เขาบอกให้พ่อช้างนองนะเออเขาจะวัดไข้ให้
เออ
ให้เสียบจักรแล้ใช่ไหม
แล้วเป็นไงวะ
เออ
หมอแค่งัดประหลอดมาพ่อช้างอมเฉยเลย
กูละเมอสิ
ไม่สมัยกล่องเด็กมันต้องอมใต้ลิ้นงาเออ
อ๋อเหรอ มึงเห็นเลย ที่หลังเห็นแล้วไม่ต้องพูด อ้าวไม่เป็นไรไม่ต้อนรับกูไม่เป็นไร
ไปซะ
เจ็บป่วยไข้ขึ้นมากูจะไม่ดูแลเลยละ
ใครชวนมึง ชวน
อ่าอ้าวสวัสดีครับคุณหญิงบุษบา สวัสดีครับพระพิจิตรโอ้โหไม่ได้เจอตั้งนานนี่แม่ยังโตไม่สุดอีกเหรอครับเนี่ย
โตได้แค่นี้แหละจ้ะพ่อช้าง
ช้างช้างมาหาแม่แม่ช้างอยู่หรือเปล่าแม่ช้างอยู่ไหนอะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่แม่เทพทองยังไม่ตายเหรอ
แม่ผมตายไปแล้ว
อ้าวแล้วบอกมาหาแม่
มาหาแม่วันทอง
โอ้โหรักเมียเหมือนรักแม่เลยเนาะ
พระพิจิตรเห็นเมียผมไหมครับ
เออ
ไม่เห็นว่าช้าง
โอ้ไม่เจอตั้งนานพระพิจิตรก็ยังเนิบเนิบเหมือนเดิมนะเนี่ย กูอยากเห็นเวลาเอา
เฮ้ย
ทำอะไรอยากเห็นมากเลยนะ
ทำอะไร
เออไม่เนิบหรอกนะ
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นนะนะ
เออ เออ
โอ้
ไอ้พ่อช้าง
ย
ขอท้า
เฮ้ยทำไมวันนี้พ่อช้างจังไรล่ะ
เฮ้ย พอช้างจังเลยวันนี้
เฮ้ย ใจสิพ่อ
เออ
อ้าว สวัสดีครับพระเร็ว
เพราะไม
เออ
เร็วเอาไว้ก็เหมือนกันแหละไอ้หนูไอ้ลูกชายแม่
ใครลูกมึง
อ่ะกูดูดนมแม่มึงนะเขามึงก็ลูกกูเหมือนกันละเว้ย โอ้โหต้อนรับกูเป็นอย่างดีเลยนะเอาละไม่เป็นไร
เก้าอี้เก้าอี้มา
ฤาษี
เราอยู่ในที่ของเราก็ได้
ฤาษีไป
แม่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปตามมันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมาได้ยังไงไม่ได้ตามเลย
เห็นแม่ไหม
ยังไม่เจอเลย
ตามได้เลิกได้ยามแล้วเดี๋ยวอีฉันไปตาม
วุ่นวายแล้ว
ไอ้ปะโถนี่
เด็กๆมานะอ่ะจะได้เข้าพิธีกันเลย
ไอ้พายเรือ เขาให้มารับแขกมึงมายืนแดกขนมปัง
เออ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไปรับแขกก่อน
มามาลูกมา
แม่อยู่ไหนวะแม่มันทองอยู่ไหน
เดินเวียนมาหาไม่เจอ
วะ
ไปลูกไม่เป็นไร
มาลา เจ้าค่ะคุณแม่
โอ้
สายฟ้ามามามาพัก
เจ้า
เราสงบศึกกันก่อนนะลูกนะอ่ะตอนนี้ก็ได้เลิกได้ยามแล้วเดี๋ยวแม่เนี่ยจะพาไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะลูกนะ
เจ้า ได้เลยเจ้าค่ะได้เจ้า
อ่ะมาพี่มา มาลูกมา
เฮ้ยเห็นแม่กูหรือเปล่า แม่วันทองอยู่ไหน
คงเยอะ
เอาเอามา
ฮะ
คง
อ่
ลูกมา
เยอะจังหาไม่เจอ
า พ่อแผนนะลูกนะเป็นพ่อของ พ่อสามีนะลูกนะ
ลูกสะใภ้ของพ่อทั้งสอง
อ่าพ่อผัว เออ
เออ
ไหว้พระเจ้า
พ่อน่ะเป็นคนจน ไม่มีทรัพย์สินเงินทองจะให้เป็นขวัญและกำลังใจของลูกทั้งสอง
เจ้าค่ะ
แต่พ่อจะให้ของเป็นสิริมงคลกับเจ้าทั้งสองคนเอาไว้ เส้นผมขุนแผน พ่อจะมอบให้เจ้า เอาเก็บไว้ ผมขุนแผน ไม่มีใครสามารถตัดได้ นอกจากหลวงพ่อวัดสะไกลคนเดียวเท่านั้นเอาไปคนละสามเส้นเป็นสิริมงคลนะลูกนะ
ขอบใจแล้ว
มั่งมีสีสุขโชคดีลูกไป
ดีนะเนี่ยลูกตายแล้ว
เฮ้ยแม่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
เจ้าพ่อ
เออเป็นสิริมงคลนะลูกนะเอ้ยแล้วดีจังเลยลูก
แม่วันทอง
คงเยอะจังหาไม่เจอ
เออมามามาแล้วก็อีกคนหนึ่งนะลูกนะ
ไผ่เจ้า
เออ พ่อช้างเขาเป็นผัวของแม่วันทองนะลูกนะ
ไผ่นะเจ้า
พ่อขุนช้างลูก
สาง แม่วันทองมีผัวเป็นสางตัวโตเลยละเจ้า
ไม่ใช่ลูกเขาชื่อเขาชื่อขุนช้างลูก
ตกใจหมดเจ้า
ใครจะมีผัวเป็นช้างตากูกูไม่มี
นั่นนะสิเจ้า
สภาพจะเป็นยังไงดี
นี่ นั่งดีๆระวังคอยช้างออก ระวังหูช้างออก
ว่า
มีก็แลบมาทีแล้ว
ไปลูกไปไป
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
นี่นะเนี่ยเนี่ยพ่อหัวโล้นๆเนี่ยล่ะลูกอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
นี่แหละลูกนะ
เจ้าค่ะ
เออ
พ่อช้าง
อ้าวใครเลยครับแม่นะ
มีลูกสะใภ้
โอ้โห ลูกสะใภ้พ่อหวัดดีครับลูกหวัดดีนะลูกนะพระ
อะไรด้วยเจ้า
สุมาลา
รักษานะลูกนะแหมสะใภ้พ่อนี่สวยทั้งคู่เลยนะลูกนะ
ขอบใจขนาดเจ้าพ่อโอ๊ยตายแล้ว
เออ ว่าไง
เจ้าพ่อเจ้า
ฮะ
ดูสิ เจ้าพ่อนี่งามขนาดนะเจ้า
โอ้ย
โอ้โห
รู้ได้ยังไงอะลูก
ดูสิเจ้า ผมดอกปอกไหลเลยเจ้า
แหมอีหนูนี่มันปากดีเอาเอาทองไปยี่สิบบาท พ่อให้พ่อให้พ่อให้
โอ๊ยขอบใจมากนะเจ้า
สะใภ้พ่อตอนอย่างนี้สิลูกนะ
เจ้าพ่อเจ้า
อะไรอีกเล่า
ข้าเจ้าขอดูมือเจ้าพ่อได้ไหมเจ้า
อ้าวนี่มือพ่อไม่ใช่สตรีนะลูกนะ
โอ้โห เจ้าพ่อเจ้า
อ้าทำไมเล่า
ทำไมนิ้วยาวงามมันกับลำเพียนเลยนะเจ้า
โอ้ยอีหนูนี่มันอยู่เป็นโอ้โห
งามมากเลยเจ้า
เอาไปอีกยี่สิบบาทโอ้โห
เจ้าพ่อ
แหมอีหนูนี่น่ารักนะลูกนะ
เจ้าพ่อเจ้า
ว่าไงแล้ว
ดูผิวพ่อสิเจ้า
อ่าทำไมทำไมทำไม
โอ้โห นี่ผิวขาวมันไข่ปอกเลยนะเจ้า
โอ้โหคนพ่อคนแม่กินมะพร้าวแต่ลูกนะ
ขนลุกเลยเจ้า
โอ้โหปวดขี้ลูกปวดขี้ ปวดขี้นิดหน่อยลูกว่าไงว่าไงเอาเร็วๆนี่
ผิวขาวมันไข่ปอกเลยเจ้า
โอ้ ยแม่อีหนูนี่ปากดีเอาเอากระทิงแดงไปแดกนั่น
เริ่มจะหมกตัวแล้ว
พอเตรียมมาแค่นี้ลูก อ่า
เจ้าพ่อเจ้า
ว่าไง
ข้าเจ้าจะอู้ให้เจ้าพ่อฟังนะเจ้า
เจ้าจะอู้อะไรแล้ว
ข้าเจ้าอยากจะบอกเจ้าพ่อว่า
เออ
ตั้งแต่หัวจนเท้า
ทำไมล่ะลูก
เท้าจนหัวนะป้อ
แหม
ดีหมดกู้อย่างเลยเจ้า
เทพบุตรลงมาเกิด
แต่ว่ามันติดอยู่อย่ อย่างหนึ่งนะเจ้า
พ่อมีตำหนิตรงไหนล่ะลูก
หัวนะเจ้า
ฮะ
หัวล้านแดงแจ๋เลยเจ้า
เฮ้ยป๋าแหม อีจิพาย หัวล้านมันหนักคอมึงเหรอ
โอ้ด่า
ปากดีนะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย นี่ ไม่ทัน
วันนี้รู้ทันว่ะ
อีหนู
ไผมันรู้มั่งสว่างนี้
เจ้าค่ะคุณพ่อ
เองจะมาว่าพ่ออีกไหมถ้าเองมาว่าพ่อเองไปเลยนะ
สีมาลาไม่ว่าคุณพ่อหรอกเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สีมาลาเจ้าค่ะ
ลูกศรีมาลา
เจ้าค่ะ
เออนี่อีหนูพอถามอะไรสักคำสิลูกเมื่อกี้เนี่ยเองไปว่าไอ้แผนมาไอ้แผนเขาเอาอะไรทับไหวเองมานะลูกแต่แต่พ่อบอกไว้ก่อนเลยนะคนพ่อคนแม่ไอ้แผนนะเขาจนมันไม่มีปัญญามีเงินมีทองเป็นพ่อจะเอามารับไหวเจ้าหรอกจริงไหมเล่าฮะ
คุณพ่อแผน ไม่ได้ให้เป็นอัฐหรือว่าเป็นเบี้ยลูกมาเจ้าค่ะ
ไม่มี
แต่ว่าคุณพ่อแผนให้เส้นผมกลางกระหม่อมลูกมาเจ้าค่ะ
เส้นผมกลางกระหม่อม
สามเส้นเจ้าค่ะ
โอ้โห เจ็บเข้าจี๊ดกระดองใจ มันให้ไอ้ที่กูไม่มี โอ้ อีหนู
เจ้าค่ะคุณพ่อ
เอ็งรีบมะ
ไม่รีบเจ้าค่ะ
รอพ่อแป๊บ เดี๋ยวพ่อมา เส้นผมกลางกระหม่อม ไอ้แผนไอ้แผน โอ้โหแล้วกูจะไปหาที่ไหน
รับแขกด้วยพายเรือ
ว้าว
เก้าสิบกว่าแล้วยังเที่ยวงานอยู่เลยแก
พนม
ว่าไงครับ
โอ้โห ผมดก โอ้โห ปกไหล
ครับ
นี่ ไปทำเคราตินมาปะเนี่ยฮะ
อะไรไอติมนะ
เคราติน
เคราติน
ไม่รู้จักเคราตินเหรอ
เคราตินจ้ะ
เออเออเคราตินโอ้โห ผมนี่สุขภาพดีเนี่ย
จ้า
ไม่มีเงินมีทองใช้ไหมเล่า
ไม่มีเลยค่ะพี่คะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
นี่ ฉันขออะไรสักสามสี่อย่างได้ไหมเล่า
โอ้โหขอสักอย่างหนึ่งก่อนได้ไหม
เอาอย่างเดียวก็ได้
เอาอะไรจ้า
ขอผมสักหกเส้น
ว้ายเอาไปทำไมคะคุณขา
ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกขอสักบ้างไหมเล่า ได้ไหมเอาหกเส้น
เส้นเหรอ
โอ้โห ต่อดำปึ๊ดเลย หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก ขอบใจนะเอาเอาไป
ไม่ต้องเอามาแลกจ้ะ
ไม่ ฉันจะฟักเงินให้นี่ฉันเก็บไว้ที่กระเป๋าลับเออเอาไปสองหมื่น
อ๋อ
ขอบใจนะห้ามบอกใครนะเว้ยเออโอ้โห อีโหน สีมาลา พ่อมาแล้วลูกเออนี่ นี่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โห กูลืมกูลืม นี่
ไม่ได้ว่าอะไร
อยู่ที่กลางกระบาลกูแล้วอีหนู
เจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรับผมกลางกระหม่อม ลมแรงเว้ยเฮ้ย
อารมณ์แรงอากาศหนาว
อยู่ตะไคร่เขาเนี่ยปิวไปไหนแล้วเห็นบ้างไหมวะ
ฮะ หาไม่เจอ
ชิบหายแล้วเสียไปต้องสองหมื่นยังไม่ได้อะไรเลยไปไหนแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พนม
จ้า
เอาเท้าไปไหนอะ
จะเอาไปซ่อนจ้ะ
เฮ้ย
มึงขโมยมา
กูคนใส่ไปเยี่ยวใช่ปะ
ไม่ใช่
ฮะ
ว่าไม่รู้ของใครจ้ะ
แม่จะไปไหน
จะไปรักษาหัว
เป็นอะไรแล้ว
มันเจ็บหนังศีรษะ
โอ้โหนี่ถ้าไปรักษาหนังศีรษะนะไปเมืองนอกเมืองนาเลยมีเงินมีทองไปหรือเปล่านะ
ฉันไม่มีหรอกจ้ะคุณช้าง
<laughs> ถ้าไม่มีเอามาอีกหกเส้น
เอาไปอีกหกเส้นเหรอ
เดี๋ยวให้อีกสองหมื่น
แต่มันเจ็บนะ
เอามาเถอะนะนะ
หนึ่ง
เออคุณช้าง
นะ
มาทำอะไรตรงนี้
ผมเหรอ
เออมาทำอะไร
มาหาของอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะได้ไหมยังโอ้โห เออได้มาแล้วอ้าวเอาไป
ไม่ต้องแล
สี่หมื่นเก็บให้ดีนะ โอ้ย งามจริงๆผมดกปกไหล หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าฮะ พ่อหนุ่ม
จะมาคะ
ทำไมเส้นที่หกมันหยิกอย่างเราฮะ
อันนั้นเป็นผมคุด
ไว้ แตกปลายด้วยเนี่ย <laughs> นี่ขนาดคำเทระตินแล้วนะเนี่ย
อันนี้อันนี้เคลไม่ถึง
เหรอตายแล้วขอบใจนะขอบใจนะอู้วาสนามาแล้วหกเส้นแปะแม่งเลย
ว้าวคุณไปอยู่บนหัวแล้ว
พูดถึงอะไรเนี่ย
อีหนู พ่อมาแล้วลูกรอนานไหมล่ะ
ไม่เจ้าค่ะ
นี่เป็นผมกลางกระหม่อมรับไปลูกมึง เอ้ากูให้มึงหมดกระจุกเลย เรียบร้อยนะลูกนะ มาไม่เปลืองจังเลยวะ
เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปรักษา
เฮ้ย ไม่มาทอง
คุณพ่อครับ
แม่อยู่ไหนวะ
ได้กินกับข้าว
ใช่
เลยมาจากในครัวแสดงว่าตอนนี้กับข้าวพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
เพราะว่าเบิกกับข้าวดีกว่านะ
ได้เลยครับคุณพ่อ
เอา
ไม่มาทอง
เรียบร้อย
แม่ครัวแม่ครัวจ๋าเบิกกับข้าวเลยจ้า
เด็กๆเอ้ยเตรียมสำรับกับข้าวมาได้แล้วลูก
แม่วันทอง
ค่ะ
เฮ้ย
กับข้าวเสร็จหรือยังจ้ากับข้าวน่ะ
เรียบร้อยแล้วเจ้า
เอาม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 า
แม่ แม่ทานอยู่นี่แม่
มาแล้วแม่มาแล้ว
เฮ้ยแม่มาแล้วแม่เขามา
สวย
กับข้าวออกไปนะ
แม่ครับแม่ทางอยู่นี่แม่ทางอยู่นี่
มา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 
เห็นแม่กูไหม
เดี๋ยวตั้งสำรับตรงนี้เลย
ไม่วันทองไม่วันทองจ๋า
เจ้าค่ะ
เออแล้วแล้วไอ้ไอ้พวงพระที่อยู่หัวเตียงอ่ะเก็บให้พี่ด้วยนะไม่วันทอง
พวงพระหัวเตียง
พ่อคอยช้างคงเราถ้าเกิดไม่มีอะไรกันจะถอดพวงพระทำไมแสดงว่าเมื่อคืนไอ้แผน
แม่วันทองแม่วันทองจ๋า
เจ้าค่ะ
ไอ้ไอ้กางเกงขากุ้ยที่ไปถอดไว้ปลายเตียงเก็บให้พี่ด้วยนะ
ที่ผายปกติถอดกางเกงแพ้ไม่ใช่เหรอ
เอ้า
วันนี้ถอดขากุ้ย
คนจนคนจน
คนพ่อคนแม่รวย
มีสองอย่างไม่จนก็ลืมเรื่อง ถอดขากุ้ยด้วย
ไม่ขากุ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
เดี๋ยว
มันทำอะไร ฮะ มันทำอะไรถอดกางเกงแพ้
แสดงว่า ไอ้ของแผงต้องมีอะไรกับแม่วันทองแล้ว
แม่วันทอง
โอ้โอ้โอ้
คนร้อน ไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่จะยืนทน ยืนทนก่อนกัน ก็อยากจะซื้อ หุ่นยนต์สักตัวเอามาเป็นผัวไว้นอนกอดกัน กูไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะยืนทนคนกอดกัน
อะไรเสาอากาศหุ่นยนต์ โอ้โห นี่หัวหุ่นยนต์
แม่กูไปไหน
มาเพลงใหม่ด้วย
อะไรวะ
ไปไปไป
เสียใจ
เอาเอาเต็มที่เลย
พระพิจิต
ตามสบายเลย
มามามา
ตามสบายเลยนะ
เดี๋ยวไม่พอเบิกใหม่นะ
กับข้าวฝีมือคุณแม่วันทองครับพ่อพิจิตร
กินด้วยกันนานแล้วเนี่ย
ฝากคุณแม่
ตั้งแต่วันเกิดพระพิจิตรเนี่ย
ครับ
เออ โอ้โห
เป็นที่แน่นอนเขาต้องมีอะไรกันเลี้ยว
อ่าถ่ายเรียบร้อยเลยลูกเออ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 
เอา ไม่พอเบิกใหม่
จ้าจ้า
ถ่านไฟเก่าอ่ะพ่อคนช้าง เขาเคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาก่อนแสดงว่าเมื่อคืนเขาต้องครึ่งหากัน
พูดออกไปเหรอ
พ่อ
ดีใจคอไม่ดี
ตายแล้ว
ครับแม่
พ่อช้างไม่มี
ใต้บ้าน
กับข้าวเตรียมไว้ให้เลยถ้าอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวแม่แม่มีเหล้าอุ่นให้นะลูกนะอ้าวแล้วก็อย่ากินมันเยอะมากนะลูก
คุณพ่อครับ
เดี๋ยวต้องไม่ได้
ฮะลูก
นะลูกนะ
ขอบคุณนะแม่นะ
เออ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 แม่ขอโทษทีนะลูกนะเตรียมมาให้ตรงนี้ แล้วไม่ต้องร้องห่มร้องไห้นะลูกนะ
แม่ใจดี
พ่อรักแพง
กินต้มใจแม่เลย
เอาเลยเอาให้เต็มที่
กูไม่อยากมาให้แม่มาเลย
แล้วคิดดู เขามีลูกด้วยกันอ่ะแต่อยู่กับพ่อช้างไม่มีลูกด้วยกันหรือว่าเขาจะทิ้งพ่อช้างไปสร้างครอบครัวกัน
แม่
อันนี้โซดาน้ำจ้ะ
แม่ แม่
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เริ่มรำคาญแล้วนะ
เต็มที่เลยนะแต่พี่จิตอะไรไม่พอบอกเดี๋ยวเบิกใหม่
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหไม่งอกกับแก้มเลยเว้ย
ทำไมกินเหล้าเยอะขนาดนี้ล่ะลูกกินเหล้าเก่งจังเลยเอาเอากินเยอะๆเลยนะลูกนะ
เขาคอแข็งแล้วแม่
คอแข็งจังเลยพ่อ
แม่ผมไม่เคยกินนะเนี่ย
ไม่เคยกินเลยเหรอลูก
แม่วันท้องไม่น่ามาเลย
ขอเพิ่มอีกสองไหอะ
อ้าวสองไหเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จัดเตรียมให้นะลูกนะเด็กๆเดี๋ยวไปเตรียมเหล้าเพิ่มมานะลูกนะเด็กๆเพิ่มอีกสองไหนะมาให้พ่อช้าง นะ
เฮ้ย
เออ
อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าของมันดี รูปหล่ออย่างเราไม่ต้องงอนและเราหาเมียใหม่
โอ้โหจะ
สุดยอดเลยโคตรเก่งอ่ะ
ตอมใจเว้ย
วันนี้เหนื่อยหน่อยนะลูกนะ
เมียมาบ้านคนอื่น ต้องมาเจออะไรแบบนี้
มาเรื่องแล้ว แล้วเมาเหมือนแก
เฮ้ยแล้วไหนเครื่องดื่มยังไม่มาเลยเนี่ยไอ้หนู
แม่คุณ
มึงกินเยอะไปอ่ะ
แก่เยอะเลยลูก
เฮ้ยกินด้วยคนได้ไหม ขอโทษขอโทษครับขอโทษโอ้โห
ไปแล้วพ่อช้าง
เฮ้ยกูว่าเรียกยายคงนั่งมานั่งแล้วเอาไอ้ช้างไปแล้ว
เมาหรือเปล่าเนี่ยพ่อ ตายแล้วค่อยๆกินสิลูก
แม่แม่นั้นไม่ได้มาเนี่ย
โอ้ยกินกินกินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆนะลูกโอ้ย
ไอ้เจ๊ พามันกลับบ้านเลยนะ
ตายแล้วพ่อช้าง
พามันวุ่นวายนะ
ปางกินกับผมไหม
พ่อช้างใจเย็นๆสิลูก
พระพิจิตรพระพิจิตร
เอาพ่อพี่กิตผัวฉันเองจ้า
อ่าเดี๋ยวผมขอไปหาพระพิจิตร
โอ้ยจ้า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  เอากินเยอะๆนะพ่อช้าง
โอ้ เราปิดเลย
สวัสดีครับพระพิจิตร วันนี้เอาเหล้าอุกมา
นั่งกินด้วยกันกับพระช้าง
ขอโทษนะ ฉันไม่ได้เอาช้างมาให้นะ โอ้โห โอ้โห พระพิจิตรเอาอะไรที่ผมอ่ะ
เป็นดาบพกไง
ไม่ขยับเลย
วันนี้เหมือนพ่อช้างจะได้กำไรนะ เดี๋ยวพ่อช้างโอ้
โอ้กินเก่งจังเลย
โอ้
อุ้ยตายแล้ว
ขอบคุณ เฮ้ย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 กระโดดเลยเฮ้ยกระโดดเลย
สี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ช้างอะไรเนี่ย ช้าง เฮ้ย
ดูนายมึง
อะไรวะเนี่ย
แมว
เฮ้ย
แม่พ่อเก็บของก่อนไป
เก็บถ้วยเก็บจานสิ
เก็บเก็บเก็บก่อนลูกไป
อะไรกันวะ
เก็บก่อนลูกไป
เออพี่ขอโทษครับผมไม่รู้จักครับ
เอ้ย พวก คุณนาง
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
ตานอยู่
เก่งมากเลยลูกตายแล้ว
ว่าจุกจาน
กินเยอะๆนะพ่อ
เห็นพยาน ยงโย
โอ้โหกินแล้วกินเยอะๆนะพ่อนะ
ยกทอง ใส่ คือกระโทน ปากแตก แลเข้าไป ครอบหัวไว้ เลยเด่น กัง เอามือปิด ก้นปอง ทำตาปือ
อะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย
เออตัวข้า ข้าอุกุทัง
พระไวย กลับไปขายหน้า ว่าไม่ฟัง
ลุกขึ้นเต้น ตึงตัง ตึงตัง ไม่สม ประดี
พ่อไหวใจเย็นลูกคุณแม่ครับ คุณแม่ออกมาดูนี่สิครับคุณแม่
แม่จ๋า
ใจเย็นลูกที่งานเราลูก เสียงานเสียการเอา
ขอโทษครับ
เอามันกลับบ้านไป
แม่อยู่ไหน
ลูกพ่อไว
แม่
ทองเละเทะหมดแล้วเนี่ย
อยู่นี่
วันทอง ได้ยินความ ออกมาดู อดสู้ แทบจะแตก แผ่นดินนี้ ออกจากห้องเริ่มตะวัน
แม่ครับ
ชาติอัปรี มาทำเล่น เช่นนี้ ไม่มี อาย พ่อช้าง ทำอะไรเจ้าคะ
คุณช้างฟัง
พ่อช้าง
เมียด่า
ประทานโทษเจ้าค่ะ
ทำตาแบว
ปือเปล่า
มาแบ้วเบ้าอะไรแล้วพ่อช้าง
ทำตาปือ
หยุดอยู่นี่เลยพาพระ
อา เออ
ประทานโทษเจ้าค่ะ
ตัวข้า หาอายใหม่
กลับบ้าน
ลุกขึ้นเต้น ตึงจัง ตึงจังตึงจัง
หยุดอยู่นี่นะ
หนักเข้าไป
แม่บอกให้หยุด
แม่เอาไว้
ไอ้ชายเขา
จงมาช่วย
ใจเย็นลูกไว้
เป็นวานริ
หยุดนะพ่อช้างพูดจาอะไรเนี่ย
พี่เคยเป็น เจ้าครัว ตัวหักบาท
หยุดอยู่นี่พ่อช้าง
หางพลาน ตีนหด จนหมดสิ้น
น่าเกลียด
พี่เคยเป็น ตัวนาย หลายแผ่นดิน
พ่อช้าง
แล้วแลบลิ้น
หยุดอยู่นี่นะ
เกาหำ
เกาขา
เกาหำปั๊มวันทอง
น่าเกลียด
แม่จ๋า
พ่อช้าง เอ้ยวันท อง
อ่า
ผลักใส
พระไวยดา
พระไว้ใจเย็นลูก
โอ้ย เดี๋ยวลูก
คุณสี
มาเรียกข้า ว่าโอไว ไอ้เจ้าหอง
โอ้ย
อย่านะลูก
ใจเย็นก่อนลูก
กูหักจิต
โทษเจ้าค่ะ
นิดหนึ่ง มึงลำพอง หาไม่กูจะทองให้ถึง ตาย
ขุนช้าง กำลังเมา ยืนเข่าตูด
โอ้ย หยาบคายเมื่อกี้ก็หยาบมาทีนึงแล้ว
เลย
เกาก้น
ก็กูคันนะ
รู้แล้วร้องใหม่เกาก้น
เกาตูดไม่ได้เหรอ
ไม่พอไม่พอเกาก้นดีกว่าพอกว่า
อ๋อลืมมันมีไลฟ์สด
อ่ามีไลฟ์สด
อยากก็ไม่ต้องไลฟ์ดิ
ไม่ใช่จะไปห้ามเขาได้ไงคนดูทางบ้านเขาอยากดูเกาก้น
เอาก็เหรอ
เกาก้น
เห็นไหม
เออ
ปากก็นะ ขุนช้างกำลังเมา
อืม
ยืนเข่าก้น
หยุดพ่อช้าง
ถอย ไอ้หมา มึงด่าคน เล่นง่ายๆ
กลับบ้านพ่อช้าง
ไอ้
หยุดกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไอ้เจ้าหอม
พอไว้
พากลับบ้าน
จะถอนกู
ใจเย็นลูก
หรือไอ้พลาย
หยุดพ่อช้าง
หรือมึงคิด ว่าตัวเป็นนาย มหัดเล็ก
หยุดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าไอ้คนอักตันยู ไม่รู้คุณ ใครคนขุน มึงมา ตั้งแต่เด็ก
หยุดเดี๋ยวนี้
มึงมาด่าทอ มาด่าทอพ่อได้ ไอ้ใจเด็ก
พ่อช้าง
เมื่อเล็กๆใครทุกเลี้ยง มือแพ้ตัว
หยุดเดี๋ยวนี้
ครานั้นพระไวย ได้ฟังดาบ
พอไว้
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
แม่
โกรธาเท้าสั่น และคันหัว
ใจเย็นลูก
แม่กลับบ้าน
กลับบ้าน
ไอ้เจ้าหง มึงพูดจา จะเจ็บตัว
ใจเย็น
วาจาชั่ว ทอชื่อ กูขุนนาง เอาว่าเป็นไง ก็เป็นกัน กัดฟันกำหมัด ซัดปากพาง
ว่าเลทองร้องกรีดอายเข้าความ
คุณช้างลงความ
ใจเย็นลูก อย่ามึงไว้
ใจเย็นลูกพ่อไว้แม่ขอนะลูก
ไว้
พ่อไว้แม่ขอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพอไว้เอาลูก ไว้ อย่ามึงไว้ หยุดนะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า